รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2566 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2565 ถึง 30 กันยายน 2566 โรงเรียนบ้านน้ำพุหินลาด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ชัยภูมิเขต 2 ข้าพเจ้า นางจุฑามาศ เต็มพงษ์ ตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการ ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงานสอน ปฏิบัติหน้าที่การสอน ปีการศึกษา 2566 จำนวน 23 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ การปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมาย หน้าที่พิเศษ มีดังนี้ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคคล งานพัสดุ งานการจัดการศึกษานักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ งานลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ งานขับเคลื่อนชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และงานอื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย ส่วนที่ 2 ด้านการจัดการเรียนรู้ ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนรู้ 1.1 สร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 หลักสูตรสถานศึกษา สาระมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดหรือผลการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะ และการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ จัดทำคำอธิบายรายวิชา ออกแบบหน่วยการเรียนรู้รายวิชาคณิตศาสตร์ โดยให้ครอบคลุมเนื้อหาของหลักสูตร โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับสถานศึกษา ผู้เรียนและท้องถิ่น 1.2 ออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจัดทำและพัฒนาหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับคำอธิบายรายวิชาของกลุ่มสาระ จัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร 1.3 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยการใช้รูปแบบการเรียนรู้แบบเชิงรุก เน้นวิธีการปฏิบัติและมีความหลากหลาย มีการอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ และส่งเสริมให้ผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ เรียนรู้และทำงานร่วมกัน โดยมีการจัดการเรียนรู้ที่สามารถแก้ปัญหาในการจัดการเรียนรู้ได้ 1.4 สร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้าสร้างและหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีแหล่งเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดและสามารถสร้างนวัตกรรมได้ 1.5 วัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้าวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนได้พัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริง ครอบคลุมทั้ง 3 ด้านคือ ด้านความรู้ ด้านทักษะ และด้านเจตคติ 1.6 การศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน โดยวิธีการทำวิจัยในชั้นเรียน และนำผลการวิเคราะห์ สังเคราะห์ มาใช้แก้ปัญหาหรือพัฒนาการจัดการเรียนรู้ต่อไป 1.7 จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าจัดบรรยากาศที่เหมาะสมและเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียนเป็นรายบุคคล สามารถแก้ปัญหาการเรียนรู้ สร้างแรงบันดาลใจ ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้เกิดทักษะกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม ทักษะด้านสารสนเทศ สื่อและเทคโนโลยี 1.8 อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ข้าพเจ้าได้อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม องค์ประกอบที่ 2 ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 2.1 จัดการข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ข้าพเจ้าจัดทำข้อมูลสารสนเทศของนักเรียนและรายวิชาอย่างเป็นปัจจุบัน เพื่อใช้ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน และสามารถแก้ปัญหาของผู้เรียนได้ 2.2 ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการใช้ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียนรายบุคคล และประสานความร่วมมือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาและแก้ปัญหาผู้เรียน 2.3 ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ข้าพเจ้าร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา 2.4 ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย หรือสถานประกอบการ ข้าพเจ้าประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองนักเรียนบ้านน้ำพุหินลาด ภาคีเครือข่าย หรือสถานประกอบการ เพื่อร่วมกันแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน องค์ประกอบที่ 3 ด้านพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 3.1 พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษาสมรรถนะวิชาชีพครู และความรอบรู้ในเนื้อหาวิชาและวิธีการสอน 3.2 มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ นำมาแก้ปัญหา สร้างนวัตกรรมและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ 3.3 นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้านำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และการพัฒนานวัตกรรม เพื่อการจัดการเรียนรู้ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน เป็นแบบอย่างที่ดี และสามารถให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้ ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทายเรื่อง การแก้ปัญหาทักษะการคิดวิเคราะห์ โจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์เรื่อง การบวก การลบ ของผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านน้ำพุหินลาด โดยใช้แบบฝึกทักษะ วัตถุประสงค์ เป้าหมาย 1. นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์เรื่อง โจทย์ปัญหาการบวกการลบเป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนด 2. นักเรียนมีความพึงพอใจในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องโจทย์ปัญหาการบวก การลบ งานที่ดำเนินการพัฒนาตามข้อตกลงในการพัฒนางานประเด็นท้าทาย 1. วิเคราะห์หลักสูตรเพื่อจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ เรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและการลบ 2. จัดทำสื่อ นวัตกรรม สร้างแบบฝึกทักษะการแก้โจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์ เรื่องการบวกและการลบสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านน้ำพุหินลาด 3. นำแบบฝึกทักษะไปใช้กับกลุ่มเป้าหมาย 4. บันทึกผลการเรียนรู้ของนักเรียนที่เกิดขึ้น จากแบบฝึกทักษะการแก้โจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์ เรื่องการบวกและการลบ ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน 1. นักเรียน70%มีผลสัมฤทธิ์เรื่องการแก้โจทย์ปัญหาการบวกและการลบเป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนด 2. นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีทักษะและมีความพึงพอใจในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการแก้โจทย์ปัญหาการบวกและการลบ และอยู่ในระดับดี ขอบพระคุณท่านคณะกรรมการการประเมิน การปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอนทุกท่านค่ะ